แรงมากเลย
เปิดไฟสว่างนิดนึงครับอยากเห็นหน้าดำดงสวยๆ
เปิดให้มันสว่างขึ้นมาแล้วคนอยู่ไกลนู่นนู่น เข้ามานี่มา เข้าเข้ามานี่มา คนอยู่ไกลนู่น ขอเสียงข้างๆมาได้ไหม
ด้านข้างส่งเสียงกรี๊ดดังๆโบกมือด้วย ดำดงจ๋า
อันนี้อันนี้บัตรอันนี้เท่าไหร่ข้างหน้าเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท ทีนี้รู้ยังว่าทำไมคนบัตรห้าร้อยกรี๊ดกรี๊ดไม่ค่อยดัง
ก็นั่งเก้าอี้ไปห้าร้อยจะกี่ยังไงอ่ะ เป็นน้องน้องก็หมดแรงเหมือนกัน เออ ร้อยหนึ่งได้ไหมร้อย โอ้ร้อยหนึ่งให้คนมาเนี่ยร้อยหนึ่งได้ไหม
ดำดงจ๋า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ห้าร้อย คนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ที่เขา คิดว่า ซื้อบัตรห้าร้อยคิดว่าเขาซื้อเข้ามาใน สวนสัตว์นะนะ ให้เขาซื้อเข้ามาดูสัตว์สงวนแล้วนะ โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้แปดสิบจากด้านข้าง
อืมถ้าอย่างนั้นเอาเก้าอี้ออกไปเลยดีกว่า โอ้ ร้อยหนึ่งสบายดีไหม โอ้ โอ้โห
ดำดงจ๋าทำไมร้อยหนึ่งเสียงดีจัง
ก็ร้อยหนึ่งก็ ก็ไม่หมดแรงเท่าไหร่หรอกเลยนะ ห้าร้อยจะถามห้าร้อยจะแป๊บนึงนะ ห้าร้อยสบายดีไหม โอ้โหเห็นไหม นี่คือไอเลิฟเราจริงๆเลยนะ
แสดงว่าคนมีตังค์ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้โห ก็พกเงินมาเที่ยวงานวัดนี่เนี่ยห้าร้อยอะนะ ซื้อซื้อเก้าอี้ไปแล้ว
ถามว่าถามสักคำหนึ่งถ้าเป็นดำดงเนี่ยมาเดินงานวัด แล้วเขาให้ซื้อบัตรห้าร้อยมาดูลิเกดำดงทำไงต่อจ๊ะ
ไปเอาเสือที่บ้าน แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนถือว่าเราช่วยวัดนะทำบุญร่วมกันโอเคไหมทุกคนแค่ทุกคนมาเยอะๆเราก็เราก็โอเคแล้วเราก็ดีใจแล้ว ตรงข้างๆทำไมมันมืดจังเลยนะ ไม่มีไฟเหรอ ข้างๆเอ้ยทำไมข้างๆไม่มีเสียงวะ เอ้ยเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม ถ้ามีเสียงแสดงว่าไม่ใช่คุณหนู เก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากอยู่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนกันนะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันโอเค